บรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคอยตรวจตั้งใจสงบจิตให้เป็นสมาธิหรือว่าการเจริญสมาธิย่อมมีผลต่บรรดาวุฒพุทธศาสน,นิกชนอย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะทำอารมณ์ให้ตั้งอยู่ในสติสม้ัญญะที่เป็นกุศลแต่ว่านานดับแรก ก่อนที่มันไดาท่านพุทธศาสนิกนชนจะทำอย่างองื่นขอยโปรดตั้งใจสงบกำหนดรู้ลมหหยใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่ายใ,ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่ายใจออกให้ใจเข้ายาวและสั้นให้ใจออกยาวและสั้นก็รู้อยู่ทั้งนี้เพื่อเป็นการทรงสติสมัมปชัญญะให้สมบูรณ์ แนอกจากนั้นก่อนที่จะภาวนาอะไรขอบรรดาต่านพุทธศาสนกชนตั้งใจพิจรารณากันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราเรียกว่าตัวเราอันนี้ความจริงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในกันห้ากันห้าไม่มีในเรา อันนี้ก็ราะว่าขันห้าคือร่างกายมันเป็นอนจังหาความเที่ยงไม่ได้มันเป็นทุกขังเมื่อขณะที่ทรงตัวอยู่ก็เป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาคือไม่สามารถจะบังคับมันได้ในเมื่อมันจะเปลี่ยนแปงแลงหรือสลายตัวดังนั้นยิงถือว่าขั้นห้าเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเรายังมีความผูกพันอยู่ในขั้นห้า เรื่อชื่อว่าเราผูกพันอยู่ในความทุกข์มีการที่เราจะผูกพันอยู่ในทันหายนเพราะว่าเราถือว่าถ้าภาพร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีร่างกายร่างกายมีในเราเราไม่ได้คิดถึงความจริงว่ามันจะต้องตายในเมื่อตายแล้วเราก็แบกคนไปไม่ได้เราคือจิตไปเตโดยเฉพาะถ้าเราพบความบี ความดีก็พาชิตไปสว่างหาที่ความสุขเกิดถ้าเราพบความชั่วความชั่วก็เป็นปัใจจัยให้เกิดทุกข์ไปสู่นำไปสู่อบายภูมิดังนั้น็บัรดาลท่าพุทธบริษัทจึงคิดว่าการพอใจในการมาสุขก็ดีเรื่อก,กรรมที่เป็นกุศลก็ดีอย่างนี้ัชื่อว่ายังมีความสุขเหมือนที่สุด ไอ้มีความสุขที่สุดที่เราจะพึงมีได้นั่นก็คือตั้งใจเปนพนิพานแต่สายที่เราจะไปนิพานนั้นเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัยก็ปฏิบัติอยู่แล้วโดยการยอมรับนับถีอทำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบิตแก้วปรบันศาสดามีการให้ทานมีการารักษาศีลเจริญภาวนามี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ นี่เป็นกคำเบื้องต้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะต้องพยายามกำหนดไว้เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าทิ้งสมาธิจิตเมื่องมาีิจิตมีกำลังใหญ่อารมณ์ใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านได้เพราะ่าสายกำหนดรู้มลมหนใจเขาออกเมื่อจิตมีความสุขสมาธิดีแล้วก็พิจารณาคันห้าตามที่กล่าวมาแล้วเป็นพื้นฐาน ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีความจําเป็นที่ต้องเจริญสมถะกรรมฐานนิพาสนากรรมฐานร่วมกันการกําหนดรูปลมให้ใจเข้าออกเป็นสมถะภาวนาการพิจารณากันหาตมทไปกล่าวมาเป็นนิพาสนาภาวนาสมถะเป็นตัวทรงโยดหักว่าไม่มีนิปาสนาญาณช่วยสมถะเขาเสื่อมง่ายดังนั้นขอบันดาท่านพุทธบริษัท้งหลายจงใช้ การเจริญสมถะกับวิปัสนายาณร่วมกันเสมอวิธีเจริญสมถะกับภาวนาร่วมกันอันดับแรกก็ททำจิตให้สงบในการภาวนาและพิจรารณาที่กําหนดรู้ลงให้ใจเขาออกเื่าจิตมีความสุขสงบสงัดจากกนิวรห้าเขพิจรารณากันห้า ถ้าหาว่าการที่เจรณาฟันเฟือไปก็กลับมาภาวนาพิจรา,ารณาและกำหนดลมหายใจเข้าอ,ออกใหม่สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้จะมีผลน้ลักวันนี้ก็จะขอปรารภกบันดาท่านพุทธศาสนิกชนในด้านของการเจริญฌานประวัติสะสมฌานย่อมเป็นเป็นปัจจัยให้เกิดในภพมโลกนี่การเจริญสมาธิเรามู่ฌานเพื่อบิดเบือะไร รพราะตอนนี้เราว่าเราตั้งใจ,จใช้จิตทรงอยู่ในได้ของความดีนี่เราก็ไม่แน่ใจนักในเมื่อเวลาที่เราจะตายุกเวทนามันครอบงำกายจิตใจที่เข้าไปปกปักับกายก็จะมีอารมณ์กระสับกระส่ายไม่ทรงตัวนี้หากว่าเรามีจิตตั้งอยู่ในสมาธิเล็กน้อยในขั้นคนิกะสมาธิโลกประจารสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิที่มีความงอนยัง้งเคองแคลนในเวลาที่มีทุกทุกขเวทนานหนักขนาดที่เราป่วยจะตายจิตใจเขาอาจจะคลายจากสมาธิเสียก,ก็ได้แล้วบางทีจะนำจิต้าไปยึดอารมณ์ที่เป็นอกุศลเพราะว่าการถูกทุกข์ตอนทร,รมานเข้ามาบีบขั้นตนมากเกินไปเราก็จะลายจากความดี ถ้าจิตเศร้าหมองลงไปอย่างหน่อยเดียวเราก็ไปในรกได้นิองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสัจดาจึงแนะนำใหบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตยึดเข้าถึงฌาสมาบัติเป็นสำคัญถ้าลงผข้ชฌาสมาบัตริเราก็พูดมาแล้วว่ามีกี่ขั้นวันนี้ก็จะได้พูดถึงอานิสงส์ของการจเจริญสมาธิขอยย้ำอีกนิดหนึ่ง ว่าสมาธิที่เป็นฌานสมาบัติการสมาบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฐมฌานทรงอารมณ์ห้าประการดืวหนึ่งวิตกนึกไว้ว่าเราจะทรงอารมณ์อะไรสมมติว่าเรานึกจะกำหนดรูล้ลมหายใจเข้าออกก่อนนึกไว้เสมอเราไม่ขาดสายนี่ฌานรู้อยู่ว่าลมหายใจเข้าออก เ้ารื่องออกหายใจเข้าเรื่องใจออกหายใจยาวหรื่อใจ,ออใจ,ใจสั้นหรือว่าถ้าจะภาวนาเน,นึกว่าจะภาวนานี่เป็นนิตกนีาจารรู้อยู่ว่าภาวนานว่าอย่งังไแถ้าต่อไปก็มีปีต,ติคือความอิ่มใจซึ่งมีอาการห้าประการแต่ไม่สม่ำเสมอกันบางคนก็มีอาการทั้งห้าอย่างบางคนก็มีอาการเป็นบางอย่างหรือบางคำบางคนไม่สมัมผัสเลยก็มี เมื่อจิตเข้าไปติงชาสมาบัาติทานใจอาการห้าอย่างที่เราควรจะรู้ในด้านจิตก็คือหนึ่งอาการขั้นแรกขนลุกขนฟองสิอยองกล่าวสองมีน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครมี่มีอาการสัส่นสะท้านเหมือนก็บปลกตัวหรือลอยขบวนอากาศห้ามีอาการทราบสร้างโซ่ชาตัวเบาคล้ายตัวไม่มีอะไร ถ้ามีอาการคลายร่างกายโตขึ้นแลงสูงขึ้นได้จิตใจสุขนี่แปลกายข้องปีติข้าสี่คิดมีความสุขสดชื่นหันสาไม่เคยปรากฏว่ามีความสุขเป็นใดปรากฏภาในกาก่อนห้าเอกตาอารมณ์ทรงอารมณ์ไปอันเดียวคือไม่สอดสายไปสู่อารมณ์อื่น นี่เป็นอันว่าปฐมฌานฌานที่หน,นึ่งี่อาการแบบนี้พรดาท่านพุทธบริษัทจำไว้ให้ดีอย่าลือมอาการทางนเสียแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เจริญสมาธิจงอย่าลหลงไหลฝ่ายฝันอย่าจะเห็นโน่นอย่าจะเห็นนี่เห็นภาพแล้วอย่าติดในภาพภาพจะมีขึ้นหรือไม่มีขึ้นแสงสีจะมีขึ้นหรือไม่มีขึ้นเราอย่าสนใจ สนใจอย่างเดียวคือความสงบของจิตถ้าเราไปติดในภาพแสงสีก็กเป็นชื่อว่าเราเป็นผู้ทำลายความดีของอารมณ์จิตที่จะเข้าถึงฌานสมาบัติเพราะนสมาบัติย่อมมองไม่เห็นแสงสีใดใดแต่มีจิตเป็นสุขในบริการหนึ่งถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌานเราก็จะมีความรู้สึกว่าโหดีเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส ลมให้ใจเบาลงจิตเป็นสุขแต่เราไม่ลำคาญในเสียงเสียงจะปรายกฏเป็นระการใดพอดีเราได้ยินหมดและไม่ลำคาญสามมาจจเจริญภาวนาพิจรนนารณากําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใ้ตามปกตินี่ปนแปยการของปฐมฌานถ้าบุคคลใดเข้าถึงปฐมฌานได้ในเวลาจะตายจิตใจอยู่ในปฐมฌานตายแล้วก็เป็นโกม ผสมชัญนบ่งแยกอุปสรรชั้นด้วยกันคืออย่างหยาบตายแล้วเป็นโกลมชั้นที่หนึ่งอย่างกลางเป็นโรมชั้นที่สองอย่างละเอียดเป็นโกมชั้นที่สามแต่มันก็ไม่แน่นะักว่าเราจะไปเป็นโกมได้ทั้งนี้เพราะไรเพราะว่าขนะที่เราทรงจิตขณะนะที่จิตทรงตัวอยู่ในขณะนี้ว่าเป็นได้สมบุฌานในการบางครั้งบางครั้งก็ไม่ได้ มีความจำเป็นที่ต้องสุดกกำหนดเวลาไว้เสมอว่าภะทุมาฌานมันเกิดขึ้นในขณะใดเราต้องตั้งใจชงเวลาไว้ตามขอบเขตจํากัดกอันนี้ต้องฝึกเป็นกรณีพิเศษหาบตั้งเวลาน้อยๆแต่หักว่าเราไม่ฝึกไว้อย่างนี้เมื่อเวลาทุกเวทนามันครอบนำหนักถึงไม่ว่าจิตเราจะเข้าไม่ถึงมะมุาัญชานแต่รมที่เป็นกุศมก็ยังมีอยู่ หมายความว่าอาจจะทรงอารมณ์ได้เพียงแค่คณิกาสมาธิโลกประจารสมาธิเที่ยงมีสมาธิเล็กน้อยได้บางไม่ได้บ้างเผลอไปบ้างมีอารมณ์พุ่งสร้างกับสับปสายไปตามอำนาจของทุกขเวทนาที่เกิดกับกลายบ้างบางคราวก็มีอารมณ์สงบสงัดบ้างแต่ไม่ทิ้งชาสมาบัติ อันนี้องค์สมเด็จโตทรงสวัสดิโสภาถูกแปลวว่ายังเป็นปัจจัยให้เกิดผลเพื่อสามารถจะนำจิตใจของบรดรดาเทพุทธบริษัทและพุทธา,าสาสนิกชนให้เข้าถึงจุดของความโศคือสวรรค์ได้ไดความจริงเราตั้งใจปนิพานแตาเทว่าเราควรจะประมาทเพราะถ้าจิตของเรายังไม่เข้าถึงจุดหมายปลายทางจะสามารถทำลายกิเลสให้เปสมุตเถรบหานได้ เราก็จําเป็นจะต้องหาที่พักไว้ก่อนนั่นก็คือสวรรค์เป็นอย่างน้อยถ้า,าจิตข็ามรรดาท่านผู้บริษัททรงอารมณ์ยังในขั้นคณิกสมาธิก็ดีหรืออุปจาระสมาธิกดีในระหว่างก่อนตายได้บ้างไม่ได้บ้างเหลือเพื่อบางทรงได้บ้างแต่ก็ตามธรรมดาของคนที่จะตายเม,มื่อในเมื่อมีทุกขเวทนนาสาหัส แต่เวลาที่จะตายจริงๆอารมณ์มันจะคลายช่วงหนาหนึ่งก่อนหน้าจะตายอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอาการทุกขเวทนามันจะคลายตัวแต่ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่คนจะตายเมื่อทุกขเวทนาคลายตัวในเมื่อเรามีอารมณ์ฌานสมาบัติไปม,มีสมาธิเคยฝึกมา ึงแม้ว่ามันจะยังไม่ถิงฌานสมาบัติในขณะนั้นก็สามารถรักษาอารมณ์ที่เป็นอุปจารสมาธิและทันิกาสมาธิไว้ได้การทรงอารมณ์ที่เป็นอุปจารสมาธิและทนิกาสมาธิอย่างนี้ตายแล้วสามารถไปเกิดเป็นสุวรรณาได้ดูตัวอย่างมัจจุบนตลีเทพบุตรที่ขณะนะที่เป็นมนุษย์ไม่เคยเประกอบความดี าะพ่อเป็นคนที่เหนียวเมื่อเวลาป่วยไขมาสบายหมดที่ึ่งเออจึงได้พยายามนึกถึงความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสาคัญเมื่อตายใจความมาเป็นมนุษย์ไปก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวเดืงสัตวโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวาร เนี่ยมหน่ายของการคุมอารมณ์ไม้ในกุศลด้านสมาธิเล็กน้อยให้อีกท่านหนึ่งก็ไ่้ก็คือสุปฏิทิตเทพบุตรเวลาที่เป็นมนุษย์สร้างแต่ความชั่วไม่เคยสร้างความดีบาปก,กรรมที่เป็นอกนุศลทุกอย่างคือทำทั้งหมดแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตเกิดในสมัยนั้นทรงปรด เธอก็ไม่สนใจคำปาณาทิบาทตั้งแต่เล็กคงใหญ่ถึงกว่าจะถึงวันตายในเวลาที่จะตายจริงๆเมื่อจิตหมดพี่พึ่งทุกเวทนามันครอบงำหนักเธอก็นึกถึงความดีพระอ,องค์สมเด็จระสมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่เราสมาทานกันบ้างว่านมโมตัสสะพุวะโตอรหาโต,าโตสัมมาสัมพุทธสสะคือแปลเป็นใจความง่าย ถ้าขบเจ้าขอ,อนอบนอบ้อมในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สันดาหผู้เป็นพระราหารันพระองค์นั้นก้อลึกเขี่ยนี้นลกไปฉิดบริสุทธิ์จริงๆในความจานตั้งใจจริงเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเมื่อเธอตายจากผลบาปหนักไม่สามารถจะตามเธอได้เพราะเวลาจะตายขีดตึงบทสนเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชช้นดาววดึงสกิวโลก มีวิมานทองเป็นพี่โยมีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวารต่อมาได้สดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระพุทธเจรมานในอุนหนึ่งวิชัย,ยสุดพอจบลงเทก็ถึงสมเด็จประโสดาปฏิผลเร็นอันว่าบาปอกุศลทั้งหมดไม่มีโอกาสจะให้ผลนี่ะบรรดาทหานพุทธบริษัททีสุสมณีอุบาสสุปุมบาสิกา การเจริญสมาธิจิตย่อมมีผลอย่างนีแต่ว่าเรายังดีกว่าเทวดาทั้งสองเพราะทาบุญมาทุกอย่างฝึกจิตจนในล่ของกุศลแต่ถ้าว่าขรบ,บันรรดาแต่พุทธศาสนิกชนจงอย่าพอใจแค่สวรรค์ควรตั้งใจมุ่งะนิพานเป็นที่สุดถ้าว่าแต่การตายจากความเป็นมนุษย์คนดี แล้วเกิดเป็นพวนดายแล้เกิดเป็นลมก็ยังไม่ถึงที่สุดของความทุกข์เราจะเข้าจุดถึงความสุขได้จริงๆงนั่นก็คือปณิพานในการที่เข้าถึงว่ตจะทานได้เราทำอย่างไรอาการที่เข้าถึงวันถุทานได้เขาพิจารณาคันท่า,าตามปิการมาแล้วจนทั่งมีอารมณ์เคยขีดจนกระทั่รู้ว่าตภาพร่างกายที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราด้วยกัญญาแท้ เเห็นว่าทัพประสบสมบัติทั้งหลายในโลกไม่มีอะไรเป็นราวเป็นพวกเราเราไม่ต้องการยังทิ้งทถือมันต่อไปจิตใจของเรามั้นต้องการอย่างเดียวคือวัิผ่านอัหดับตอนนี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรง,รงจิตให้มันกำหนดรูดลมให้ใจเข้าออกใช้ทมภาวนาและพิจารณาตามอัติยาแสงสว่างเฉลี่ินชิงญาณบอกกับสุญ